สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันอีกครั้งนะครับกับช่อง Hello ว่าปรือนี่
สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับเราก็เจอกันอีกแล้วนะครับกับกำลังใจสร้างกันได้ โดยวันนี้นะครับเรื่องที่ผมอยากจะมาเล่าหรือ ชวนเพื่อนๆฟังอย่างเพลิดเพลินนะครับเรื่องวันนี้ก็คือ ผมเชื่อว่าหัวข้อเนี่ยอาจจะโดนใจใครหลายๆคนนะครับเพราะเราหนีไม่พ้นคำนี้จริงๆครับคำว่านินทานินทา หรือที่พูดง่ายๆว่า นินทาเรื่องชาวบ้านนั่นเอง จะมีใครไหมครับบนโลกใบนี้ที่ไม่เคยถูกนินทาผมว่ามันก็คงไม่มีแหละนะครับ เพราะไม่ว่าคุณจะเลวที่สุดจนถึงคนที่สุดประเสริฐสมบูรณ์แบบก็ต่างถูกนินทาเป็นเรื่องธรรมดา นั่นเพราะยิ่งคุณเลวก็ยิ่งมีเรื่องให้เมาโดยที่ไม่ได้รู้สึกผิด แต่ยิ่งคุณดีมากๆก็จะถูกหมั่นไส้จนต้องขอระบายออกมาเป็นการนินทา และแม้ว่าจะไม่ได้มีข้อมูลอะไรเลยแต่สมาคมคนชอบนินทาแห่งชาติเนี่ยเขาก็จะช่วยเขียนสคริปต์ให้คุณและก็จะแต่งเรื่องคุณเป็นตุเป็นตะทำการนินทาชนิดที่เจ้าของเรื่องเนี่ยยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเฮ้ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเราแล้วจริงๆเหรอเนี่ย ดังนั้นนะครับจึงหลีกเลี่ยงได้ยากอย่างยิ่งสำหรับการหลีกเลี่ยงคำนินทา ถ้าคุณไม่อยากให้ใครนินทาคุณคุณก็คงต้องทำตัวเป็นบุคคลที่หลบๆซ่อนๆไปตลอดชีวิต จนพวกเขาลืมไปเลยว่ายังมีคุณอีกคนที่ยังคง เล็ดลอดจากการถูกเมาจากพวกบรรดาปากหอยปากปูทั้งหลาย อย่าว่าแต่เขาเลยครับ คุณเองก็คงเคยนินทาใครๆมาบ้างถูกต้องไหมครับ ถ้าวันนี้คุณถูกนินทาบ้างก็ให้คิดเสียว่ากรรมนั้นได้ตามสนองเราหรือเป็นการคืนกำไรให้กับทางสังคมก็แล้วกัน และอย่างน้อยก็ให้คิดเสียว่าคุณคงเป็นที่น่าจับตามองของคนคนหนึ่งไม่อย่างนั้นเขาคงไม่เอาคุณไปเมาหรอกแม้ว่าสิ่งที่เขาเมาของคุณเนี่ยจะรุนแรงจนรับไม่ได้ยิ่งคุณลุกขึ้นสู้ก็ยิ่งหาเจ้ากรมข่าวไม่พบ เพราะคนพวกนี้เขาไม่นิยมสู้กันต่อหน้าคุณต่างหากที่จะมีแต่เสียกับเสีย ปล่อยมันให้ผ่านพ้นไปอย่างน้อยก็มีคุณและคนสนิทที่รู้ว่าคุณเป็นคนอย่างไรและในไม่ช้าเรื่องที่เขาเมาเขาก็จะเปลี่ยนคนไปเมาเรื่องคนอื่นต่อไปเพราะฉะนั้นนะครับการนินทาเนี่ยเอาจริงๆแล้ว ทุกคนแหละครับบนโลกใบนี้ล้วนโดนนินทาด้วยกันทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่ประเสริฐเลิศหรูขนาดไหนจะมีเงินล้นฟ้ามหาสมุทรแค่ไหนก็โดนนินทาหรือแม้แต่คนบ้าคนจนก็ยังโดนนินทาเพราะฉะนั้น ถ้าเราหลีกหนีจากคำนินทาได้สิ่งเดียวที่ทำได้ง่ายที่สุดนั่นก็คือการ ปล่อยวางครับ ปล่อยวางแล้วมีความสุขหรือโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องการจริงๆอย่าสนใจคำนินทาคนครับถ้าคำนินทาคนนั้นทำให้เราสามารถพัฒนาตนเองได้เราก็จงแคร์เขานิดนึงเพื่อที่จะเอามาเป็นกำลังไฟในการพัฒนาตัวเอง แต่ถ้าหากว่าคำนินทาคนของพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเลยกับเราไม่ได้เป็นประโยชน์ในการพัฒนาตัวเองใดๆเลย จงปล่อยคำนินทาไปนะครับเพราะคำนินทาจะไม่สร้างสรรค์ถ้าหากเราไปใส่ใจมัน นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับกำลังใจสร้างกันได้ ก็ต้องขอจบกันเพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์หน่อยเป็นกำลังใจกันนิดนึง กด Subscribe เป็นแรงใจในการทำคอนเทนต์เรื่อยๆนะครับ และสุดท้ายขอให้เพื่อนๆทุกคนปลอดภัยจากโควิดครั้งนี้และตลอดไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับผม